คนที่ชอบเช่าพระมาบูชาขออธิบายให้ฟังเพราะเช่ามาราคาแพงมากๆก็ไม่ศึกษาคำสอนศาสดาตัวเองก็อย่างนี้นะเพราะพระศาสดาบอกเรื่องของการปลุกเสกนะ พิธีปลุกเสกก็ตามบุคคลผู้ปลุกเสกก็ตามหรือว่าพวกเครื่องรางของขลังต่างๆเนี่ยพระศาสดาบอกว่าเป็นเดลฉานวิชา,าไม่ใช่ความเป็นมงคลแต่เนื่องจากเราไม่รู้คำสอนของศาสดาตัวเองเราก็เลยไปเย่ยโสดลงฟังในคำที่คนจำมาผิดนะพิธีกรรมที่จำมาผิดถ่ายทอดกันมาผิดนะ พระองค์ตรัสไว้ในสัมปนะศีลาว่าสมณะหรือปรา์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดราฉานวิชาเห็นปันนั้นอยู่คืออะไรบ้างการทายลักษณะในร่างกายทายนิมิตลางดีลางร้ายทำนายฝันทำนายชะตาทำพิธีโหมเพลิงเบิกแว่นเบียนเทียนซัดโปรยแกบโปรยลำพิธีปลุกเสกนะ เป็นหมอทำยันการบ้านเรือนนะการบุญขอลาผลต่อเทวดาการบูงสวงการแก้บนการสอนมนกันผีการทำน้ำมนการบูชาเพลิงพระศาสดาของเราเองตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะบัญญัติไว้ว่านี้เป็นเดลัจฉานวิชาเป็นความรู้ความเห็นของสมณพราหมณ์เราอื่นไม่ใช่ความเห็นของพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ใช่ หลักคำสอนในธรรมวินัยนี้นะไม่ใช่นะดังนั้นคนที่จะแสดงเรื่องนี้ต้องพูดให้ตรงไปตรงมาว่าเรากำลังปลุกเสกนะตามความเห็นสมณพรามหมณ์เราอื่นนะอย่าเอาชื่อผู้เจ้าไปแปะนะเป็นพุทธมน์พุทธาพิเศษเอาพุทธะเข้าไปมันมันไม่ใช่นะม,มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เน,น,นี่ยพระที่ทราบแล้วท่านทิ้งเครื่องรางของขัง,งอย่างเนี้ยนี่พระที่ไปฝึกที่ปากช่องที่ศูนย์ปากช่องพุทธวชนะสถาบันที่ศูนย์ปากช่องนะพระ40่สิห้ลูปทยอยไปฝึกนี่ก็น่าจะรุ่นที่สี่ที่ห้าละทิ้งเครื่องรางของขัง,งมาเป็นกระสอบถุงดำอย่างนี้นะ ท่านพกใส่ย่ามไปด้วยหลังจากฝึกแล้วก็รู้ว่าคําสอนที่แท้จริงของศาสดาเรานั้นสอนอย่างไรท่านก็โยนทิ้งนะก็อย่าไปเสียสตังเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะไปกับก้อนดินที่เอามาปั้นๆน,นะแล้วก็เอาเดลสารวิชานะพูดไปนะไล่มนแบบพวกพรามพราหม์ไตเพศเขาจะเชื่อว่า ถ้าไล่มนลงไปในน้ำไล่มนลงไปในกองไฟไล่มนลงไปในวัตถุอะไรแล้วมันจะ,ะมีฤทธิ์มีอนุภาพขึ้นมาได้นะพระศาสดานะไม่ได้รับรองการกระทำของบุคคลเหล่านั้นนะ <c oughs> ซึ่งจริงๆพระศาสดาเนี่ยต่อสู้เรื่องนี้มาทั้งชีวิตนะแต่ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าไม่เชื่อศาส,สดาตัวเอง ดันไปเชื่อสมณพราหมณ์เหล่าอื่นนะดังนั้นถ้าจะทำแล้วก็ต้องพูดให้ตรงไปตรงมาว่านี้เป็นพิธีกรรมของอสมณพราหมณ์เหาอื่นนะแต่ลูกศิษย์ของผู้เจ้าจะขอทำหน่อยนะยโยมจะได้เลือกได้นะซึ่งลูกศิษย์ของผู้เจ้าต้องเป็นทายาทแห่งธรรมะของตถาคตนะอย่าไปเป็นธรรมะของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นาตมาว่าถ้าเจ้าลัที่อื่น ที่ตายไปแล้วเนี่ยที่เขาสร้างความรู้ความเห็นพวกนี้ขึ้นมาเขาคงดีใจที่เขาสามารถดึงความเห็นลูกศิษย์ผู้เจ้าออกมาจากผู้เจ้าได้นะอ่าแล้วช่วยกันร,รักษาข้อวัดของเขาไว้เป็นอย่างดีเหนียวแน่นนะเพราะสิ่งเหล่านี้มันหากินได้เมื่อหากินได้เนี่ย <c oughs> <c oughs> ความที่บุคคลนั้นมีกิเลสนะยังละกิเลสไม่ได้ก็จะเอาเรื่องเหล่านี้มาเป็นเครื่องหากินพระศาสดาจึงเรียกว่า มิจฉาอาชีวะของภิกษุภิกษุกําลังทํามิจฉาอาชีวะถูกบัญญัติไว้ในสิกขาบทที่เรียกว่าสัมปนะศีลาสินสมบูรณ์ของพระเป็นอย่างไรนะพระจะต้องมีศินสามกลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยเรื่องสัมปนะศีลาจะพูดเรื่องเดลฉานวิชานะอ่าไว้ค่อนข้างมากกลุ่มที่สองเรียกว่าสัมนปนะปฏติโมขาปฏิโมขาสังวราสังวุตากลุ่มที่สามเรียกอาจาระโคจาระสัมปนะ ดังนั้นพระเนี่ยรักษาศีลมากกว่า2,400ข้อนะมีเป็นจำนวนมากคนที่ยังเ,เชื่อเรื่องนี้อยู่ก็จะเป็นผู้ที่ยังจมอยู่ในมิจฉาทิฏฐิซึ่งถ้าเป็นพระแล้วเนี่ยพระศาสดายืนยันว่าไม่ใช่พระอริยะเพราะพระผู้เป็นอริยะผู้มีอนาสะวะนะ เป็นโลกุตระ,จะเจริญองค์มักอยู่จะเว้นนะจะเว้นขาดมีเจตนางดเว้นนะห่างไกลาจากมิจฉาอาชีวะนะเอกสารวิชาเหล่านี้ซึ่งพระองค์ตรัสไว้ในมหาจัตตารีสกังธรรมปริยาย,ยัางถ้าท่านบอกว่าท่านใช่ท่านก็ต้องไปเถียงกับพระผู้มีพระภาคเจ้าเอาเองเพราะพระองค์เนี่ยตัดไว้โดยตรงและพระองค์ก็บอกทำปรยายนี้ ไม่มีสมณะพราหมณ์ผู้รู้ใดๆคัดง้างติดเตียนได้และอย่ามาคัดง้างติดเตียนมหาจัตตารีสกัรธรรมะปรยายงบุคคลใดคัดง้างติดเตียนนี้นะจะถูกว่ากล่าวนะติดเตียน,นพระองค์บอกแม้แต่สมณะพราหมณ์ผู้กล่าวทำไม่ดีก็ยังไม่กล้าติดเตียนทำปริยายข้อนี้นะแต่ลูกศิษย์พู้เจ้าจะมาติดเตียนได้อย่างไรนะก็ให้เราลองไป ไปศึกษาคําของพระศาสดาดูซึ่งเขาจะจมอยู่กับมิจฉาทิฏฐิว่ากรรมและสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาลจะมี أ, ก้อนศักดิ์สิทธิ์บันดาลน้าศักดิ์สิทธิ์บันดาลมีกองไฟศักดิ์สิทธิ์มีเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์เหมือนเป็นผู้คุ้มก่ดชี้สัตว์นี้จงตายนี้จงป่วยนี้จงเจ็บนี้จงรวยนี้จงจนนี้จงได้ยศถาบันดาล พระองค์ไม่เคยบัญญัติว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามอํานาจของเทพเจ้าเหล่านี้แต่บอกว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ <c oughs> มีกรรมเป็นที่พึ่งที่อาศัยนะสัตว์ทั้งหลายทํากรรมใดไว้จะดีก็ตามชั่วก็ตามจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปนะถ้าเราไปเชื่ออย่างนี้เนี่ยเราก็จะหลีกห่างจากหลักของกรรมที่ถูกต้องคนคนนั้นจะไม่มาประพฤติกาย สุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตเมื่อคิดว่าประพฤติไปไม่ได้ผลเอาเครื่องรางของกังดีกว่ามีอันนี้แก้ได้ทุกเรื่องนะแต่ตรงนั้นไม่ได้ส่งผลจริงนะตัวที่ส่งผลก็คือกายวาจาจิตของเรานะของสัตว์นั้นๆที่ได้กระทํามาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะและจะเป็นกรรมหนักหรือกรรมเบายังไงผู้เจ้าก็จําแนกแจกแจงลงไปนี่กรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล กรรมไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาลไม่ได้เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่นไม่ได้เกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุถ้า <c oughs> บุคคลนั้นมาศึกษาธรรมะให้ถูกต้องตามที่เป็นจริงในธรรมะที่เป็นโลกุตละเพิ่มมากขึ้นแล้วเขาจะหลีกออกจากหลักของกรรมได้เขาจะอยู่เหนืออำนาจแห่งกรรมเพราะระบบของกรรมก็คือระบบของกันธน้า 5, การทํางานของข,องขันธ์ห้านั่นเอง ว่าวิญญาณเข้าไปรู้ในลูกเวธนาสัญญาสังขารสี่ธาตุนี้สี่ธาตุนี้เป็นกรรมมีวิญญาณเข้ามารู้ตราบใดเรายังยึดกันหน้าว่าเป็นเรากายจิตอารมณ์ต่างๆเป็นเราเราก็คือก้อนกรรมเราอยู่ในระบบของมันเราเป็นระบบของมันเลยดังนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงล่วงพ้นจากกรรมไม่ได้นอกจากว่ามาเห็นกันห้าว่าไม่ใช่ตัวเราของเราแล้วหลีกออกจากการยึดมั่นถือมั่นในกันทั้งห้ากรรมจะไม่มี กรรมจะไม่มีกรรมจะไม่ส่งผลกรรมไม่ส่งผลในพระละหาันเพราะอะไรเพราะพระละหันปล่อยวางกัน์ห้าได้แล้วนะนี่คือวิธีการเข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมซึ่งมีวิธีเดียวไม่มีวิธีอื่นอรันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอริยะอัดถังคิกามัคนี้นั่นเองคือกรรม,มะนิโรทาคามมนีปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงการเข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมอริยะคือ ประเสริฐอัดถังคือ8ปิกกรรมคือหนทางหนทาง8ดทางอันประเสริฐนี้นั่นเองคือกรรมะคือกรรมนิโรธคือดับคามินิปฏิปทาปฏิปทาดับกรรมตรงๆนะไม่มีวิธีอื่นยมจะไปลดน้ำมนต์ให้ตายทั้งตลอดเช้ากลางวันเย็นตลอดร้อยปีก็ไม่เกิดผลอะไรขึ้นเราก็ยังแก่เจ็บตายนะเราก็ยังมีความโลภโกรธหลง ไม่มีน้ำศักดิ์สิทธิ์ชำระกิเลสเราไปได้นะไม่มีใครเป็นผู้คุ้มกฎสั่งคนโน้นคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ผู้เจ้าบอกไม่มีกฎธรรมาชาติคือกฎอิทัปปัจจยตาเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีถ้าโยมสร้างกุศลผลก็เป็นกุศลถ้าโยมสร้างอากุศลผลก็เป็นอกุศลเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นนะถ้าโยม ทำกุศลกรรมบทสิบมนุษย์จึงปรากฏเทพจึงปรากฏสุคติใดๆดจึงปรากฏถ้าโยมทำอกุศลนรกปรากฏกำมเนดเดชานเปรตวิสัยปรากฏทุกติอื่นใดๆย่อมปรากฏนะเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมนะีเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะความดับไปสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปนะกฎอิทัปปัจจิตาสีบ่บรรทัดเองเป็นกฎธรรมชาตินะ เป็นธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีของใครผัสสะเป็นของใครลูกตาเป็นของใครหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของใครไม่มีมีคนถามผู้เจ้าว่ามันเป็นของใครผู้เจ้าบอกเธอถามผิดนะ <c oughs> คำถามที่ถูกต้องเธอต้องถามว่าตาเกิดจากอะไรหูเกิดจากอะไรคำตอบที่ถูกต้องคือเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายยตนะมันต้องมีตัวธาตุ จึงเอามาทำเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจได้ต้องมีตัวธาตุก่อนคือนามลูกนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหานะเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานพระตถา,าคตให้มองสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติเพระองค์จึงบอกว่าตาไม่ใช่ของเธอเธอจองละมันเสีย หูก็ไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียการละเสียได้นั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเธอทั้งหลายตลอดกาลนานโยมจะเข้าถึงมรรคผลนิพพานอมตะธรรมคือความไม่ตายทําไมนิพพานมันมีประโยชน์อะไรมันมีประโยชน์เพราะว่าถ้าได้แล้วเนี่ยการตายของเราครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแต่ถ้าเรายังไม่ได้ การตายของเราจะไม่มีที่สุดจบนเพราะเราจะได้การเกิดเกิดเพราะอะไรตัณหาความอยากยังมีตัณหาเป็นเชื้อของการเกิด